สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำวิธีการชำโคโลคาเซียของที่สวนนะคะ เนื่องจากมีลูกค้าเนี่ยสอบถามเป็นจำนวนมากนะคะว่าทำไมถึงต้องตัดใบตัดใบแล้วจะรอดหรือเปล่า ที่สวนเนี่ยที่ชำเองก็ตัดใบทั้งหมดเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าโคโลคาเซียนะคะ โดยปกติของเขาเนี่ย พอตัดมาไม่นาน พอทิ้งจากต้นแม่นะคะ ใบก็จะเหี่ยวและเป็นไม้ที่ทิ้งใบง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยจากการเดินทางอาจจะวัน2วันหรือ3วันนะคะ ไปถึงลูกค้าเนี่ยใบมันก็จะเหี่ยวอยู่แล้วเนาะ แล้วการตัดใบเนี่ยก็ทำให้ไม้ฟื้นตัวไวด้วยนะคะ นี่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นการตัดใบเนี่ยส่งเนี่ยลูกค้าไม่ต้องกังวลเลย นี่นะคะ อันนี้เนี่ยน่าจะชำมาได้สัก วันนี้วันที่3ละเห็นไหมคะ ใบใหม่ก็แทงมาแล้วค่ะ โคโลคาเซียเนี่ยเป็นไม้ที่แทงใบค่อนข้างไวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ตัดใบชำฟื้นตัวดีสุดๆ ส่วนดินปลูกนะคะ จะใช้เป็นกาบมะพร้าวสับ กับใบจามจุรีหมักนะคะ ดินใบจามจุรีนะ2ตัวนะคะ พอชำเสร็จแล้วเนี่ย เพราะว่าเขาเป็นไม้ที่ชอบน้ำมากๆเนาะ ก็ให้ลูกค้าเนี่ยวางใส่ถาดแช่น้ำอย่างนี้ได้เลยนะคะ วางใส่ถาดแช่น้ำแล้วก็สังเกตให้ดินชื้นตลอดเวลานะคะ ไม่เกินอาทิตย์นะคะ ใบเนี่ยจะแทงแล้ว นะคะ เดี๋ยวจะมาคอยอัปเดตเรื่อยๆนะคะ
หลังจากผ่านไปประมาณ1สัปดาห์นะคะ ลูกค้าค่ะมาอัปเดตกันนะ ตอนนี้นะคะน้องเริ่มกางใบกันแล้วนะคะ บางต้นเนี่ยเริ่มแตกใบกันแล้วนะ นี่นะคะที่หนูบอกนะคะว่าถ้าได้ไปเนี่ยตัดใบแล้วไม่มีปัญหาเลยค่ะ บอนเป็นไม้ที่แบบ แตกใบง่ายสุดๆนะจ๊ะลูกค้าจ๋าแค่ชำแล้วก็แช่น้ำไว้นะชำแล้วก็แช่น้ำไว้อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวอีก2สัปดาห์หนูมาอัปเดตให้อีกทีนึงนะจ๊ะนี่นะใบเริ่มแตกกันแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ และนี่นะคะก็ผ่านไปประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้วนะ ไม้แตกใบเกือบหมดทุกใบแล้วค่ะลูกค้านี่เลยนะ เพราะฉะนั้นนะคะ การตัดใบส่งเนี่ยจะไม่ใช่ปัญหาของไม้เลยค่ะ อีกทั้งยังเป็นการช่วยทำให้ไม้เนี่ยฟื้นตัวได้ไวนะจ๊ะ นี่เลยค่ะลูกค้า เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าลูกค้าสั่งไม้ตัดสดมาน้องขออนุญาตตัดใบส่งนะคะลูกค้าจะได้ง่ายต่อการจัดส่งด้วย แล้วก็เวลาชำก็จะไม่มีปัญหาด้วยค่ะ ไม่ต้องกังวลเรื่องใบไม้เหี่ยวด้วยนะตัวเอง นี่เลยนะคะ วันนี้ก็ไปละค่ะ บ๊ายบาย